สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพบสนุกคือเก่าสิส่องสนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สนุกกับสิพาพ่อแม่พี่น้องโฮดผักยามแมลงเนาะพี่น้อง กลับไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะว่าผักสนุกค่ะยาวส่ำใดเลยพี่น้อง ไปไปกันเลย ตอนนี้ก็มาฮอดสวนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องไปกลับไปเบิ่งผักสนุกเลยเนาะพี่น้อง อยู่ในสวนไปเลยพี่น้อง ลมหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย สนุกกะจักสิไปซะเนาะพี่น้องแต่ละมื้อกะ ออกให้ออกหน้าน้ำหัวน้ำสวนไปสันแล้ว เบิ่งพี่น้องว้าพี่น้อง งามเลยได้อพี่น้องมามื้อนี่ งามแล้วมื้อนั้นบ่ได้เห็นพี่น้อง โอ้ผักออกหมดเลยเนาะ งามแล้วบ้านพี่น้อง งาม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  โอ้หมักพริกก็งามเลยเนาะ โอ้อันนี้ผักหอมป้อมพี่น้อง อยู่เมืองไทยเขาเรียกผักชีเนาะนี่ หากำลังแตกพี่น้อง ผักชี บ้านจุดเอิญผักหอมป้อมอันนี้จะเป็นผักกาดเนาะพี่น้อง สนุกสิไปหาบน้ำก่อนบัดนี้ พุ่นละไปเอาอยู่ไหนาพุ่นละพี่น้อง พุ่นละพี่น้องก็ไปฮดไปตักบ่อนสนุก น้ำก็บ่อนเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาลอกเขาเกี่ยง จักมือได้สิเศร้าหนาวเนาะพี่น้อง หนาวหลายมือแล้วเว้ย หนาวหลายมือเลย บ่เศร้าจักเถื่อ นกแห้งหนาว ถึกหน้ามาได้กา ฉันจังเนาะพี่น้อง หนาว พูดละสี่ห้าห้าพูดละพี่น้องเอ้ยจังสิพอ สี่ห้าห้าพูดละพี่น้องจังสิพอเนาะเพราะว่า ฮดยามแรงเนาะพี่น้องเอาตัว ฮดทุกมือทุกมือเนาะ ผักมันกำลังยาวเนาะพี่น้อง ฮดสวนนี่แล้วสนุกยังจะได้ไปฮดสวนอยู่แคมทางอีกเนาะพี่น้องฮดสองสวนเลย ใส่โอตักเอา ตลาดหลักสามก็ห้างก็เปิดพี่น้อง แต่สนุกยังไม่ได้ไปหรอกเนาะ สี่ห้าพุ่นเลยจังสิพอพี่น้องเอ้ย น้ำก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไกลเนาะ ยังอีกสองหาบพี่น้อง ฮดซอยแม่เนาะพี่น้อง บางมื้อสนุกกะ บ่ได้ฮดอีแม่บ่ได้ฮดเนาะ มื้อกันนะ ฮดซอยกันพี่น้องเอ้ย หัวก็เฮ็ดเอง สวนผักหัวเองพี่น้องเอ้ย จะได้มันงามเด้อนี่ ปลูกพอได้กินเนาะพี่น้อง พอได้ซื้อเพิ่น ยังอีกสองหาบ แล้ว หาบน้ำซอยเด้อ สิปิ้งเขียนให้กินดอก ไก่เพิด เลยเนาะพี่น้อง น้ำก็ไก่เติบอยู่ ใส่น้ำมันนี่เอาน้ำให้หน้าฮดนี่มันสิงามเลยพี่น้องผัก คันเขาใส่น้ำบาดาลมันกับบ่งามพี่น้องผัก มันเค็มเนาะมันจะตาย เขาใส่น้ำให้หน้าฮดไปแน่ เป็นน้ำธรรมชาติเนาะน้ำเต้าเผือง ผักก็งาม มะพริกกระบุกูดพี่น้องเอ้ย สนุกจะไปฮดสองสวนเนาะพี่น้อง พูดสวนอยู่แคมทางกูอีกเนาะ กะสิหาบน้ำแต่พี่ละไปพี่น้องเพราะว่ามันมีน้ำเนาะ ก่อน มาใส่ฝุ่นต้องหดลายเนาะพี่น้อง หดลายไปได้ ยังงัน ห้ามหนึ่งเนาะพี่น้องบัดนี้สนุกก็สิมาหดอีกพี่น้องให้มันแล้ว โอ้ ว่างคู่รูด แล้วนะพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้พี่น้อง สนุกก็จะพาไปฮดสวนตัวไหนเนาะพี่น้องหามาน้ำอยู่พุ่นอีกแหละ ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้ว สนุกสิพาเบิ่งพริกสวนนั่นเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้สนุกก็ฮดสวนนี่แล้วที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสนุกก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนพริกสนุกปูนอยู่แคมทางหมดเลยเนาะพี่น้อง สิไปฮดสวนนั่นอีกเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าพริกสนุกงามสำใดแล้วพี่น้อง ควายสนุก <laughs> ไม่แต่ต้มอิ่มพี่น้องเอ้ยลุเล่อยู่ผู้ ผู้ ตุ้ยอีหลีอิ่มคักพี่น้องเอ้ยหญ้ายังมีอยู่เนาะหญ้า ตอนนี้สนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสวนพุ่นแล้วเนาะพี่น้องหาบน้ำก่อน อยากไปสวนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สวนสนุกกะเนาะบ่ไกลๆนี่เลย นี่แหละสวนก็ได้ มาเสิร์ฟที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดสวนพริกตัวนี้เนาะพี่น้องปลูกก่อนหมู่เนาะสนุกปลูกแต่ยามผลพี่น้อง มากแล้วได้พี่น้อง นี่หมากแล้ว ก็งามอยู่เด้อพี่น้องอันนี้เครื่องหมักแตงจริงเนาะมันเหี่ยในคมมักพริกอะไรพี่น้อง ดอกแล้วได้พี่น้องหดเลยเลยก็ได้เนาะ ป๊อตาพี่น้อง ก็หมากไวหมากวาแต่มึงดูหมากพริกสนุกเนาะ คันดูฮดนี่หมากก่อนปีหน้าได้พี่น้องเอ้ย ปกติหันห้าปหดเนาะมักสินานหมากอันนี้ฮดอยู่เรื่อยๆแล้วหมากพี่น้องป้า มึงดูมีแต่หมากงามๆเนาะ ป้าตาสนุกไปฮดก่อนบัดนี้ ฮดบ่หลายดอกฮดคุ้มน้อยๆเนาะมันไก่ตัวนี้ มันคงอันนี้ ถ้ากเอามาปลูก พี่น้องยังเชื่อปุ่นมาใส่อีกเนาะพี่น้องอันนี้ มากแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย ให้ก็หาไปซื้อเพิ่นเนาะ หนักแล้วตอน นี้ เกือบบ่พอ จอกจอกจอก แล้ว ตอนนี้สนุกก็ฮดแล้วที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วเลยพี่น้องก็งามเนาะส้มเฮาแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยเนาะพี่น้องปลูกธรรมชาติเนาะก็ได้ซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยกกน่ะดกดกพี่น้อง งามเลยพี่น้องเอ้ยสวนนี่สนุกมีช่องสวนเนาะ โอเคพี่น้องบัดนี้แล้วไปที่เรียบร้อยเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกเด้อเนาะได้สั่งคลิปใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะ ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี